นะ อ่า ไปเที่ยวบอกคนอื่น เพราะถ้าเกิดดวงของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ดวงที่จะได้มากมาย เขาไปซื้อเลขมันก็จะถูก สิ่งที่เรียกว่า เป็นการที่ดูแลจาก ทีมเบื้องบนเนี่ย ก็จะทำให้ ตัวนั้นอาจเพี้ยนไปได้เนี่ย พี่วันจึงบอกว่าต้องรอสัญญาณนะ ว่าถ้าเราฝึกความเป็นทิพย์เมื่อไหร่เนี่ย แล้วความรู้สึกในขณะที่อยู่กับท่านตรงนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ เพราะบางคนเนี่ย ยอมรับนะคะ แม้แต่ตัวพี่วันเอง ถ้าออกจากห้องพระ ออกจากคอมฟอร์ตโซนที่ท่าน เขาเรียกว่าใช้ญาณบารมีดูแลพี่วันเนี่ย แล้วไปข้างนอก แล้วเกิดพี่วันไปเจอญาณอะไรตัวเนี้ย นะ ถ้าพี่วันเปิดเนี่ย ท่านก็ไม่ปิดนะ พี่วันก็จะได้อะไรแบบแปลกๆเยอะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่วันจึงต้องบอกว่า เชิญชวนให้มาฝึก นะ ถ้า สัญญาณเกิดขึ้น ในขณะที่เราฝึกฝนตรงนั้นเนี่ย นั่นมันคือของเรานะ อ่า แล้วพี่วันเองเนี่ย ถามว่า พ่อเตือนว่า ถ้าพ่อให้เจ้าไป แต่เจ้าเนี่ย นะ กลับไปโฆษณาหรือไปสร้างตัวตน อ่า นะ และวันหนึ่ง ถ้ามารเขารู้และเจ้าเนี่ย มีในเรื่องบางอย่าง ที่พลาดไป สิ่งที่มารจะทำให้คนเกลียดคือต้องเข้าใจนะคะ ก็คือการที่คนเขาเสียเงินซื้อแล้วเขาไม่ถูก เขาก็จะเกิดอาการเสียใจ เศร้าเสียใจแล้วจากนั้นเนี่ยธรรมก็จะไม่ปฏิบัติ นี่แหละคือเหตุหนึ่งพี่วันต้องกราบขอโทษนะคะ ว่าทำไมพี่วันจึงจะไม่ตอบเรื่อง จะไม่ตอบเรื่อง เลขหรือว่าทักทายมาในวันที่หนึ่งกับสิบหกพี่วันจะไม่ตอบใครทั้งนั้น เหตุผล เพราะตรงนี้แหละ คือสิ่งที่เบื้องบนเตือน เพราะฉะนั้นเรื่องอำนาจวาสนาบารมี ถ้าเกี่ยวกับความที่เรียกว่าเป็นทิพย์ตัวเนี้ย ต้องฝึกจนกว่าเราเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเนี้ย นะเป็นประสบการณ์ตรง อย่างของพี่วันเนี่ยนะอ่า นะ ท่านให้ อ่าครั้งแรกเนี่ยให้สามสองกับสองสาม นะวันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมันเข้า เข้าตัวล่าง นะคะ อ่าสามสอง นะแต่พอวันที่หนึ่งเมษา นะคะ ท่านให้ตอนนี้ให้มากกว่า นะคะ ให้มีหกหกด้วย ให้มีคำว่านะคะ แปด แล้วให้ไปคู่กับอะไรก็ได้ ที่ลูกชอบนะ นี่แหละ ทำให้พี่วันรู้ว่านะ นี่คือสิ่งที่พี่วันฝึกนะ แต่ถ้าพี่วันเอาเลขตัวเนี้ยไปบอกคนอื่นก่อน และเกิดอาการที่พี่วันพูดหรือเขียนหรือพิมพ์นะ ตัวนี้ แต่ถ้าเหตุบังเอิญก็คือถ้าเขาเข้าได้มาเจอเขาอยากดู ตอนไหนที่เป็นบุญวาสนาของเขา เขาก็จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเชื่อตรงนั้น โดยที่พี่วันเนี่ยไม่ได้ นะ ไม่ได้จะไป บอกนู่นบอกนี่ แล้วก็สิ่งที่ท่านบอก ถ้าเมื่อไหร่พ่อหักรถ ให้ไปที่แผงลอตเตอรี่ไหน นั่นแหละคือดวงของเจ้า เลขให้จดสถิติไว้ว่าวันนี้อยู่ห้องพระแล้วอธิษฐานแล้วไม่ได้ใส่ชุดขาวเนี่ย เป็นแบบนี้ แต่วันที่ใส่ชุดขาวแล้วมานั่งสอนธรรมแล้วมาเชิญญาณเนี่ยเลขจะเป็นแบบนี้นะ ที่สำคัญเนี่ย ตอนที่ไม่ได้อยู่ห้องพระตรงเนี้ยพูดออกมาด้วยค่ะ พูดเป็นตัวเลขเลยนะ พี่วันเลยบอกตรงนี้ว่านี่แหละคือการฝึกนะ แต่ฝึกตรงเนี้ยพี่วันก็ไม่ได้ ใช้ไปบอกว่า เออ น้องตั้มกิตรวีค่ะ วันนี้พี่วันฝึกได้แปดเจ็ดนะ กะหกหกนะ อ่า หรือแปดห้าพี่วันชอบนะ เพื่อที่จะรู้ว่ายังไงน้องซื้อแน่ แต่ถ้าดวงน้องเนี่ยนะ จะถูกหรือไม่ถูกก็ตาม แต่ที่สำคัญเนี่ย พี่วันต้องมาชั่งใจ ด้วยเขาเนี่ยศรัทธาพ่อใหญ่ ด้วยเขาเคารพพี่วัน ด้วยการที่เขาถามว่าพี่วันชอบเลขตัวไหน อยากซื้อเลขอะไรไหม พี่วันเนี่ยเลือกที่จะ บอกเบื้องบนว่า หนูรักน้อง ถ้าให้มาเยอะแยะอย่างนี้ แล้วให้รู้สึกว่าถ้าให้เขาไปเนี่ยกลัวเลขเพี้ยนเนี่ย ขอให้ ท่านลงมาบอกกล่าวหนูหน่อยเถอะ ตอนนั้นพี่วันทานข้าว แล้วก็พยายามคิดนะคะ แล้วอยู่ๆนะ พอพี่วันเนี่ย ตั้งใจจะพิมพ์ บอกน้องไปว่าอย่างนี้ แต่อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งต้องไม่ทำให้น้องเสียหายนะ ถ้าลูกจะพิมพ์ อยู่ๆน้องยกเลิกข้อความค่ะ นะ น้องยกเลิกข้อความ น่าจะอาจจะก็เกือบบ่ายสองหรือเปล่านี่แหละ ทำให้ตรงนั้นน่ะ พี่วันก็เลยนะ ออกจากห้องน้ำมาจะจับโทรศัพท์จะพิมพ์บอกนะ ก็เลยไม่ได้จับ พอเห็นพี่สุพังนะคะ บอกว่าถูกไหมนู่นนี่นั่นน่ะ ก็อยากจะบอกว่านะคะ ด้วยความที่พี่วันเนี่ย ยังพิสูจน์ เพราะมันเป็น ครั้งที่สองเองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ญาณตัวนี้เป็นญาณที่หนึ่งพี่วันไม่ได้ใส่ชุดขาว สองพี่วันไม่ได้นั่งอยู่ตรงห้องพระ แล้วพี่วันเนี่ย นะ ไปอธิษฐานอีกที่หนึ่งแล้วสัญญาณมันเข้ามาแบบนี้พี่วันก็เลยต้องกราบขอโทษนะคะตอบทุกคำถามแล้วแล้วก็บอกทุกเหตุผลนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกถ้าอยากถูก พยายามลดกิจกรรมภารกิจทุกอย่าง นะคะ พยายามนิ่งสงบ นะ และจะได้แต่พี่วันก็ต้องบอกนะคะว่า สิ่งที่พี่วันเนี่ยเดินไปแล้วลอตเตอรี่เนี่ยแปดเจ็ดไม่เข้าอยู่นะแต่เห็นหกหกหกแต่พี่วันเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชอบเลขนี้อ่ะแต่มันขอเดินกลับดีกว่าแปดเจ็ดไม่มีอ่ะไม่มีไม่เห็นไม่เป็นไรนะ ขอให้ นะสิ่งที่พี่วันเนี่ย รู้สึกว่าคนคนหนึ่งอ่ะ พี่วันอยากได้ตังค์จากเขา เพราะเขาติดพี่วันนะ แล้วพี่วันก็เลยตัดสินใจนะมานั่งว่าโอเคนะอันเลขนะตองหกอ่ะไม่ชอบแต่เห็นแต่ไม่เอานะ <laughs> สิ่งที่ไม่เห็นคือแปดเจ็ด นะ ก็เลยบอกว่าอ่ะไม่ซื้อก็ได้ถ้าหนูไม่ซื้อ มันแปดเจ็ดเนี่ยถ้าได้มันอาจจะเป็นเลขสองตัวมันก็ได้แค่ สองพัน แต่หนูเนี่ย เคย ถูกนะสิบใบโดยเพื่อนนะเป็นคนจับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หนูก็เลยขอให้พ่อเมตตา คนคนนี้ ขอให้โอนมาเถอะหมื่นห้า นะ เพราะเห็นหายเงียบไปแล้วก็เขาไม่มีสัจจวาจาหนูขอทวงแล้วเกิดอาการที่เขาเรียกว่าคนคนนี้ค่ะ โอนตังมาให้หมื่นห้ามันก็เลยรู้สึกแค่ว่าอ่ะโชคดีละ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรถ้าซื้อเนี่ยนะถ้าสมมติเลขสองตัวเนี่ยแปดเจ็ดเนี่ย หรืออ่าตัวอื่นก็ตามหกสามก็ตามนะคะตัวนี้ ถ้าลูกถูกสิบ ใบลูกก็ได้แค่ สองหมื่น โดนหักอีกเปอร์เซ็นต์อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ หมื่นห้าพัน ตัวนี้เข้ามาถ้าถามว่าตรงนั้นเนี่ย ได้เงินจาก จากเลขไหมคือใจยังไม่กล้าพอที่จะซื้อเลขที่เรามองว่ามันเป็นไปได้เหรอตองหกอะไรเงี้ยนะแล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยอธิษฐานก็คือว่าเราเนี่ยได้เลขตัวนี้มานะคะ ได้เลขแปดห้า ความชอบของเรานะ แต่ พอไปปุ๊บเนี่ยนะ แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า เนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีเลขเป็นใบให้ซื้อนะคะ ณ ตรงนั้นเนี่ย ทำให้เราเลยมาอธิษฐานว่าถ้างั้นขอให้ หมื่นห้า ที่คนเนี้ยต้องการ อืม ไม่รู้ว่าจะ อ่า จะทำให้เราลืมแล้วไม่ส่งหรือเปล่า แต่เราอยากได้นะ อยู่ๆคนนี้โอนเข้ามา หมื่นห้า นะ แต่ก็ต้องบอกว่าแม้นนะคะ มันจะเป็นเงินที่อาจจะไม่ได้มาทางอากาศเหมือนที่เราอยากได้ แต่อย่างน้อยมันเป็นเงินที่เราคิดว่าจะไม่ได้จากคนนี้แล้วนะ นี่คือสิ่งที่พี่วันเนี่ยมาบอกนะคะ ว่าบางครั้งญาณฌานตัวเนี้ย ด้วยดวงของเรายังไม่ถึงมันทำให้เราชอบกับไม่ชอบด้วยนะ อ่า ทั้งที่เห็น ทั้งที่เห็นแล้วก็เห็นในลอตเตอรี่ด้วย เขาก็จะหยิบให้เอานะ แต่เรามีความรู้สึกมันเป็นไปไม่ได้นะ นะ อ่า หกหกหก อะไรมันจะออกก็เลยวางลงแล้วก็ไม่เอาดีกว่านะ อ่ะ กลับบ้านดีกว่านะ นี่คือสิ่งที่ไม่ถูกแล้วก็ยอมรับนะคะว่าถ้าวันหนึ่ง ถ้าให้พี่วันเนี่ย ไปที่ไหนแล้วไปฝึกญาณฌานที่อื่นแล้วคนถามเนี่ย นะ เลขจะเพี้ยนหมด นะ ยกเว้นว่าต้องแบบอย่างนี้แหละ แล้วก็มาฝึกนะคะ อ่า แล้วตอนเนี้ย ถ้าสมมุติ เลขตัวนั้นเนี่ยเกิดจากการฝึกแล้วได้มาเฉพาะเรา นะคะ เฉพาะเราตัวเนี้ย เราไปบอกคนอื่นเนี่ยนะ สิ่งที่เราเนี่ยกลัว คือการที่ทำให้คนอื่นเสียเงิน นะ พี่วันจึงพยายามถูกพ่อเตือนตรงนี้ตลอด แล้วพี่วันพยายามป้องกัน นะ หนึ่ง แม้นไม่ได้รัก แต่อาจจะมีความเลื่อมใสศรัทธา แต่วันหนึ่งเนี่ย เราบอกเลขผิดสินะ เขาเสียตังค์อ่ะ พ่อเลยบอกว่า เขาจะไม่ชอบเธอเอา นี่แหละคือใครที่พิมพ์มาวันที่หนึ่งกับสิบหกที่ผ่านมาเนี่ยนะ อ่า นะ วันที่หนึ่งเนี่ย พี่วันจะไม่ตอบในวันนั้นนะ เพราะฉะนั้นเหตุผลคือพี่วันมีเรื่องของการที่ถ้าไปคุยเยอะนู่นนี่นั่นพี่วันมีความสงสาร นะ พี่วันก็อาจจะพลาดตรงที่ไปทำให้เขาเสียตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรื่อง นะเลขทิพย์เนี่ยอยากจะให้เป็นของใครของคนนั้นดีกว่า เวลาผิดเราจะได้ไม่ต้องโทษใคร เราไม่ต้องเสียใจกับใคร แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่านะความเลื่อมใสศรัทธาตัวเนี้ย มันอยู่ที่ตัวเลข เราให้รู้สึกแค่ว่านะ อ่า พี่วันเนี่ยแนะนำคนเข้านิพพาน สิ่งที่สูงสุดเนี่ยความมหัศจรรย์เนี่ยคือการ หยุดอาการเจ็บปวดใจ คือการที่ตัดสินใจด้วยตัวปัญญาสูงสุดแล้วว่าจะออกจากสัมภเวสีผู้มีแดนเกิดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่วันก็ไม่อยากว่านะ วันที่หนึ่งมีไลน์มาแบบเยอะแยะ วันที่สิบหกมีไลน์มาเยอะแยะ พี่วันขี้เกียจ ขี้เกียจพี่วัน พี่วันอยากจะสงบ อยากจะสงบเพื่ออะไร เพื่อที่วันจะพิสูจน์ต่อไป ว่า ถ้าหนูเล่นไม่ได้ หนูให้คนอื่นได้ไหม โดยที่หนูเนี่ยจะเลิกเล่น อ่า จะเลิกที่จะไปเอาเงินกลางอากาศนะ แต่พี่วันก็ถือว่าวันนั้นเนี่ยนะ ท่านน่าจะปลอบใจพี่วันนะ เออ อย่างน้อยๆก็ หมื่นห้าพัน ตัวนี้พี่วันก็ถือว่าหายากนะ สำหรับคนอายุมากอย่างพี่วันไม่รู้จะไปนั่งต้องทำอะไรขายต้องนู่นนี่นั่นนะ มันจึงจะได้ หมื่นห้าพัน แต่ที่ได้มาเกิดจากการที่พี่วันเนี่ย ขออนุญาตท่าน ขอพิสูจน์ ครั้งที่สามต่อไปก็คือครั้งที่จะถึงนี่แหละ ว่า แต่ละคนเนี่ยนะ ถ้าเราคิดว่า นะคะ การที่เรามาฝึกกับพ่อใหญ่เนี่ยเราได้อะไรเราก็ไปฝึกแต่ว่าณวันหนึ่งสิ่งที่พี่วันเนี่ยนะเห็นบางคนเนี่ย นะอยากได้ แต่เวลาเราฝึกกันไม่มาฝึกนะไม่มาฝึกแต่เขาก็ ต้องการความสำเร็จนะต้องการความสำเร็จมายังไงก็ตามให้พี่วันผลักบุญให้แล้วกันอะไรไม่ได้ช่างดึงดึงสิ่งไม่ดีออกทางหูให้หน่อยนะนี่มันเป็น สิ่งที่ <laughs> ทีมงานบ้านนิพพานเนี่ยรู้กันนะรู้กันวันนี้พี่วันเปิดบ้านนะไปไม่ไปอย่างน้อยอ่าบางคนเนี่ยเคยออกกรรมได้แล้วชีวิตดีขึ้นมาถึงก็ อยากให้พี่วันเชิญปู่ให้ออกกรรมนะพี่วันก็จะบอกว่านะ ตัวนี้คือพี่วันผ่านมาหมดแล้วนะ วันหนึ่งถ้าได้วิมุตติเนี่ยไม่ต้องมานั่งออกกรรม จะออกทำไมอ่ะในเมื่อใจมันเลิกปวดร้าวแล้วอธิษฐานอะไรเนี่ย ได้หรือไม่ได้เราเข้าใจ เราเข้าใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่วันจะขอให้น้องๆเนี่ยนะ ตั้งมั่นเวลาน้องเนี่ย ใช้ความตั้งมั่นในจิตจะกลับนิพพานตัวนี้พ่อพระพุทธเจ้านะคะ นะ เคยนะคะ ถูกพ่อพระอานนท์ ทรงส่งสัญญาณนั้นช่วยเหลือลูกด้วยเถิดเนื่องจากบางครั้งคนที่มาคอมเมนต์ไม่ได้แตกฉานในสิ่งที่ลูกได้พบได้เจอและลูกได้รับ สิ่งที่เรียกว่ากระแสธรรมตัวนี้มาตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นในการเข้าสู่วิมุตติ ขอท่านเมตตาด้วยเถิด เจริญพร เจริญยิ่ง ขึ้นไปในธรรมลูกรัก อันในพุทธกาลนั้น พุทธบุตรเป็นดังน้องชาย เรียกว่า ท่านอานนท์ ได้เคย มีอาการวิตกกังวลและเมตตาต่อผู้ที่จะมาพบตถาคตมากมาย แม้แต่พระประยูรญาติที่เป็นเชื้อพระวงศ์ก็ตาม อานนท์ เคยถามตถาคตว่า ท่านผู้เจริญ สงสารคนที่มาหาจังเลย บางคนไม่มีโอกาสปฏิบัติธรรม เหมือนภิกษุ ก็คือการที่เรียกว่าต้องเจริญด้วยอธิศีล อธิจิต สมาธิตั้งมั่น และอธิปัญญารู้ว่าถ้ายังเกิดอยู่จะมีทุกข์อยู่ร่ำไป และจะแก้ตายไม่ได้สักที แก้ทุกข์ไม่ได้สักที จึงต้องการหลุดออกจากวัฏสงสาร และ อานนท์นั้น ได้ถามคำถามหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีประโยชน์จาก ที่ลูกๆได้สอนธรรมให้กับฆราวาส อานนท์ถามว่าท่านผู้เจริญ หาก ผู้ที่ ต้องการกลับนิพพาน แต่ไม่สามารถที่จะมีเวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิได้เหมือนกับภิกษุ ที่ถูกระเบียบกฎวินัยทำวัดเช้าหรือวัดเย็นหรือแล้วแต่การที่เรียกว่าปลีกวิเวก สิ่งเหล่านี้ จะมีสิ่งใดที่นั่งสมาธิไม่เก่ง และไม่มีเวลาที่จะทรงญาณทรงฌานได้นาน และสามารถกลับนิพพาน ได้ไหมพระเจ้าค่ะ เมื่อนั้น ตถาคตนั้น ได้ตอบ อานนท์ไปว่า อันอานนท์ ถ้าผู้ใดนั้นไม่มีเวลาที่จะมานั่งยืนเดินในการปฏิบัติธรรม หรือทำสมาธิใดๆมากมายที่จะต้องนั่งนิ่งอยู่กับที่หรืออุเบกขาได้ หรือ เรียกว่าหลีกหนีจากชนกลุ่มมากเพื่อที่จะมาหาความวิเวกความเงียบสงัดให้กับตนเองได้ฝึก ฝึกในการพิเคราะห์พิจารณาใน กายเวทนาจิตธรรมก็ตาม สิ่งที่จะกลับนิพพานได้ง่าย ในลักษณะผู้ไม่มีเวลา นั่นคือจะต้องน้อมระลึกนึกถึง ความดีของพระนิพพาน หรือเรียกว่ารักพระนิพพานเป็นอารมณ์ หรือการทำอุปสมานุสติ คือการระลึกนึกถึงพระนิพพานอยู่เนืองนิด เรียกว่ามีเวลาก็ระลึกนึกถึงพระนิพพาน ใช้เวลาสั้นๆ แต่เลือกนิพพานที่เดียว ผู้นั้นก็จะสามารถกลับนิพพานได้ในลักษณะที่เรียกว่าสมาธิไม่ต้องเก่ง นี่แหละคือสิ่งที่อยู่ในอนุสติสิบ ที่ตถาคตนั้นได้บรรจุเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่ทำการระลึกนึกถึงพระนิพพานได้ ผู้นั้นก็จะกลับนิพพานได้ รักลูกเจริญพรไม่ต้องเสียเวลาในการทำสมาธิอย่างเดียวมากมาย แต่ใช้วิธีทำอุปสมานุสติ หรือการระลึกนึกถึงพระนิพพาน คุณความดีของพระนิพพานเลือกพระนิพพานแล้วและต้องการกลับอย่างจริงจัง สิ่งเหล่านี้คือความตั้งมั่นในจิต คือสมาธิคือการที่มีจุด นิ่งอยู่ที่เดียว นั่นคือ ทำเพื่อพระนิพพาน ระลึกนึกถึงพระนิพพาน นั่นแหละคืออุปสมานุสติ รักลูกเจริญพรและจะกลับนิพพานได้ เจริญพร ขอให้คำสอนในพุทธกาลเอามาใช้ในวันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติตอนไหนได้ตอนนั้น รักลูกขอให้ทำหน้าที่ต่อไปในรูปฆราวาสชั้นเลิศเจริญพร ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไปดูเอาว่า อุปสมานุสติตัวเนี้ย คือหนึ่งในอนุสติสิบที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ผิดเพี้ยน ฉะนั้นใครระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ เหมือนหายใจเข้านิพ หายใจออกพาน และมีอาการที่เรียกว่าเข้าเฝ้า ทีมงานที่ฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน ถวายลมหายใจให้ ตัวนี้ถือว่าเราเลือกที่เดียวไม่เลี้ยวที่อื่น นั่นแหละ คืออนุสติสิบที่เป็นการระลึกนึกถึงความดีว่าเราเนี่ยมีตัวปัญญาสูงสุดเลือกตามพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ สาธุ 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 บ๊ายบายนะคะ